จวดจวดผึ้งหลังห้อง จวดใส่คลิปไว้
มันคือว่าเป็นควนไหนวะ
ซักผ้าไม่ได้เลย มันอยู่นี่ลำโพง
มันคือว่าเป็นควนไหน
อีหลีบ่เนาะมันได้อีหลีบ่
มันไม่เป็นควนให้ผมพี่ดูตอนนี้
นี่ไงควรเนี่ย
ให้มันเอาควนมาเยอะๆก่อน
มันโหดนะพี่มาหยอกมาหลายรอบแล้ว
เหรอ
เออเดี๋ยวมาขายไอ้ลำโพงออก
ไฟก็บ่ติดวัน
ซักผงซักผ้าตากผ้ามันต่อยอีก จริงๆรอต้องรอให้มันมืดนะมันมืดมันจะอยู่อย่างนั้นอย่างเดียวเลย
ปัญหาคือมันบ่ติดไฟ มัดแน่นเกินไปบ่
เขาเพิ่งเอายามาพ่น ไม่ใช่มันแห้งธรรมชาตินั้นน่ะ
เหรอ
ใช่